พลคนดวงเฮง หนุ่มพนักงานขายรถแวะซื้อหวยที่ปั้มแค่หนึ่งใบหยิบมาถึงกับช็อกถูกรางวัลที่หนึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวข่าวเด็ดๆของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาให้ท่านรับชมนะคะเป็นหนุ่มพนักงานขายรถนะคะแวะซื้อหวยที่ปั้มแค่หนึ่งใบนะคะหยิบมาตรวจถึงกับช็อกนะคะเพราะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะรับไปเลยเนาะหกล้านบาทนะคะ หนุ่มดวงเฮงรายนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อนาย ขุนดงโปธิรังนะคะอายุสี่สิบปีนะคะเป็นชาวตำบลสันมหาพลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันหลังถูก รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หมายเลข หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งนะคะ งวดที่ยี่สิบสามชุดที่สามสิบเอ็ดนะคะได้รับเงิน รางวัลไปหกล้านบาทนะคะ โดยคุณขุนดงนี่บอกว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะซึ่งเขาเป็นพนักงานแผนกรถยนต์ของบริษัทแห่งหนึ่งเดินทางไปส่งสินค้าที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะและไล่แวะปั๊มน้ำมันปตทนะคะหน้าตลาดแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ โดยได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาหนึ่งใบนะคะแล้วก็พกติดตัวกลับมายังบริษัทที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะพอตอนเย็นหลังจาก กองสลากประกาศผลรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งนะคะเขาจึงนำลอตเตอรี่ออกมาตรวจพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งใบเขาบอกว่าเขาดีใจอย่างยิ่งนะคะจึงเข้ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะคะก่อนจะนำ สลากไปขึ้นเงินต่อไปนะคะส่วนเงินที่ได้จะนำไปเลี้ยงดูพ่อแม่และครอบครัวเลยรวมถึงไปทำบุญด้วยนะคะ นี่ก็คือเรื่องของคนดวงเฮงนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ